สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้พาผู้บ่าวเดินควงผู้บ่าวเข้าป่าด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง อากาศดีดีมื้อนี้พาผู้บ่าวเข้าป่าด้วยจ้ะเด้อ ชวนผู้บ่าวเข้าป่า เข้าป่าก็สิปากแดงๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ พาพ่อแม่พี่น้องมาเดินเล่นป่ามาหาเก็บเห็ดนะคะ เอาให้เข้าเจ้าย่างไปก่อนกับหมา ผู้บ่าวมาย่างกับหมาพี่น้อง มีคนมาเดินป่าป่าป่าค่ะ อันนั้นคือผู้ชายมาเดินกับหมาจ้ะ ผู้บ่าวมาย่างกับหมา ยังไม่เห็นเห็ดสักดอกเลยนะจ๊ะ ถ้าบ่มีหยังก็ถือว่ามาเที่ยวเด้อจ้ะเด้อ อากาศดีก็มาเดินเที่ยวป่ากันจ้ะ เข้าป่าบ่เสียเงินเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าถ้าไปเมืองเสียเงินเด้อจ้ะเด้อ คือบ้านเฮาลงไฮ่ลงนาได้ของกินนะจ๊ะเนาะ เข้าเมืองเสียเงินเสียคำเพิ่นว่า <laughs> แม่นความเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าเราจะมีอะไรให้เราเก็บไหมเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้อากาศดี คนเดินป่าเยอะแยะเลยจ้ะ คนท่องป่ามาเดินออกกำลังกาย แพทกับแฟนก็เป็นอีกหนึ่งอะค่ะ อากาศดีนี่กะ เราเวียกเฮือนซ่านเรากะออกป่าเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าเราจะมีอะไร เห็นแล้วพุ่นนะ ไม้นอนเคเรคราแต่จะมีเห็ดหรือเปล่าไปดูกัน มีเห็ดให้ข่อยเก็บบ่เนาะ ไปรับชมด้วยกันจ้ะ Ska kika där, ja.
Där,
Ja, där.
Har du inte med använder?
Ja, du får ikke med.
Ja, men här, va? Är det svamp här, va?
Hvorhen? Hvor er de svampe? ฮะ ไหน เนาะ เพิ่นเห็นอีหลีพี่น้อง เห็ดอีหลีจ้ะ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดกินได้เด้อจ้ะ <laughs> นั่นน่ะ เราก็ตาดีเติบนะ เราเห็นเห็ดนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างใต้ เออ เห็นเห็ดหูหนูอยู่เด้อจ้ะเด้อ เห็นเห็ดหูหนูอยู่ โอ้ย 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 เราลงมาบ่ได้ดอกรองเท้าแล้วนะ เห็นเห็ดอิโนกิอยู่ไม่กี่ดอก แห้งเหี่ยวไปแล้วค่ะเนี่ย เห็ดอิโนกิ ยะ มันฟอริสยะนะ เห็ดหูหนู เห็นบ่จ๊ะ นั่นน่ะพี่น้อง บ่หลาย ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าที่ควรนะจ๊ะ เห็ดหูหนูก็แห้งเหี่ยวเบิดแล้ว โอ้ย แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ นี่ จ้า เจอเห็ดอิโนกิอีกแล้วจ้า เห็ดอิโนกิ แต่ว่าลาวเฒ่าเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่ง มันเจอแบบว่า เจอ เพิ่นเจอฝน เจอหิมะหลายพี่น้อง บ่ใหญ่ นี่ ไม่ใหญ่ มันก็บ่งามเท่าที่ควรเด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง มันเหี่ยวเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ เห็ดอิโนกิเนาะ แล้วก็ปล่อยไว้เป็นเชื้อต่อไปในปีหน้านะคะ นี่ เห็ดอิโนกิจ้ะ เจออีกแล้วเห็ดอิโนกิพ่อแม่พี่น้อง เหี่ยวเบิดเบิ่งติล่ะจ้ะ เสียดายเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้หิมะหลาย เห็ดก็เลยเป็นประมาณนี้ เจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ เจอดอกอะไรไม่รู้พี่น้อง คือดอกกระเจียว <laughs> แฟนแพทย์ได้นี่พ่อ แพทย์น่ะย่างเหยียบเนี่ย ดูสิคะ หน่ออีหยังบ่ฮู้จ้ะพี่น้องจ๋า หน่ออะไรไม่รู้ค่ะ นี่ นี่ของแปลกนะจ๊ะ แฟนแพทย์ว่าหลายหลายเนี่ย แล้วมันสิเป็นดอกไม้ได้เนี่ย สงสัย bagefter kommer blomster อะ นี่ หลายหลายจ้ะพี่น้อง นี่ อุ้ย สวยมาก สวยสวย พี้อีกจ้ะ เจ้ากะตาดีมีประโยชน์ด้วยนี่ ผู้ชายมาด้วยก็อย่างนี้แหละจ้ะ ไป เดินต่อไปนะคะ แฟนแพทย์แล้วย่างลงไป โอ้ มีคนย่างกับหมามาพอดี แบบสวยเลยจ้ะ วิวสวยมากนะคะพี่น้อง เป็นน้ำตกอะ เบิ่งติล่ะ น้ำตกเล็กๆ เห็นไหมจ๊ะ
น้ำตกปะ
น้ำตกจ้ะ น้ำตกเห็นไหม น้ำตก Vandfald อยู่นี่ Vandfald ก็แปลว่าน้ำตก Waterfall อะ Waterfall อะไร waterfall waterfall แพทก็ลืมภาษาอังกฤษพอมัน waterfall มื้อนี้เบิ่งนายแบบไปเด้อ เห็ดบ่หลายก็ได้ <laughs> พี่น้อง ถือว่าพามาเที่ยวท่องป่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ งามคักพี่น้อง แนมไปของหั้น แนมข้างในบ่งามปานใด แต่ว่าแนมอยู่ในไอ้สดๆ นี่งามงามเด้อจ้ะ นี่ นอกกล้องนี่สวยมาก มันสิสะท้อน แสงแดดสิสะท้อน มันเป็นแหล่งแม่น้ำน้อยๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาเที่ยวอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดไม่ค่อยมี มันมีอีกอยู่โซนหนึ่ง แต่ว่ามันก็สิได้ย่างไปไกล แพทย์เลยบอกแฟนว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้อหน้าฉันมา เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มาย่างเล่นกันซื่อๆ ก็เลยไม่ได้เก็บเห็ดเท่าที่สมควรนะจ๊ะ เห็ดหูหนูน่ะมันมีอยู่แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันไอ้หิมะมันเริ่มละลายแล้วเนาะ มันก็อากาศมันเริ่มสู่ปกติแล้วจั่งซี้นะ ก็ถือว่ามาย่างเล่นกับแฟนเนาะจ๊ะเนาะ ถือว่ามาชมบรรยากาศ นี่ เมืองป่ามันก็อยู่ใกล้โตเมืองประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้อง Er det her parkering? เบิ่งมันก็สิเป็นจุดที่ให้เฮามาย่างเบิ่งนี่เขาเขียนไว้เห็นบ่พี่น้อง ให้ไปหม่องใดแน่ๆ ไปจังใด Skal vi gå her? เฮาสิไปทางใดหัวหน้า
Tror efter den der ligesom jeg har lige været her,
แล้ว แต่ลูกพี่
hva'?
ลูกพี่ว่าดีก็ไม่มีปัญหา นะจ๊ะนะจ๊ะ ก็แล้วแต่ลูกพี่แหละนะคนก็มาแลนให้บ่จ้ะ Hvad gør vi? Hvad gør vi?
Ja, jeg tror ja. Det er ligesom dem der, de gik den her vej, ikke?
อืม Nå. โอเค คุณมันมีทางไปอีกเลยพี่น้องนะแล่นไปพุ่นแล้วพุ่นนะ พุ่น ผู้สิพ่อใหญ่แล้วแล่นไปพุ่นนะ เอ้ย ไปตามลูกพี่เฮาไปเลยมื้อนี้ มื้อนี้ลูกพี่พาทัวร์นะจ๊ะพาเมียเลาะป่าเลาะดงไปเลย จัดเต็มไปเลยอายเอ้ย มาเจอเห็ด เห็ดอะไรรู้ไหมคะเห็ดหางไก่งวงที่แก่แล้วจ้ะ ทางเล็กทางหน่อยนะจ๊ะเนาะเป็นจุดชมวิวได้เลยจ้ะ
Hjælp mig, hva'? Jeg har noget i min sko.
เอา ออกทีละ เอาอีหยังบุนี่เข่าเกิบเล่าเอา ลูกพี่ ไป
Sådan.
ย่างต่อไป ย่างไปหารถแต่สิพาเมื่อละไปซื้อ สิไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เมื่อละจ้ะ ถือว่ามาย่าง ความจริงเนี่ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายแต่ว่าความจริงแพทกับแฟนนี่พากันย่างไกลเติบไปเลยพี่น้อง ย่างครึ่งชั่วโมงได้แล้ว <laughs> รางรถไฟนะจ๊ะ มันไปได้อยู่บ่ Kan godt gå eller ikke?
Ja.
ไม่รถไฟสิบ่มาบ่ หือ
Ja.
Er det ikke farligt, hva'?
Nej, nej.
โอ้ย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 อย่าล้มเด้ออายข่อย <laughs> อิ้ว <laughs> อย่าแล้วล้มพี่น้อง <laughs> นี่ย่างข้ามรถไฟไปเลยจ้า เดินข้ามรางรถไฟไปเลยจ้า อ๋อมันย่างข้ามไปนี่ได้ตัวนี้ อ้าว มันนี่ เขาเอิ่นซิกแซกลัดซิกแซกลัดป่าเด้อมื้อนี้เด้อซิกแซกลัดป่าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บ่ได้พาเก็บเห็ดเท่าที่ควร <laughs> อ้าวไปไงได้เนี่ย ฮะ
Hvorfor blok, hva'?
Private นะ <laughs>
Ham der Smil, han bor her, ja.
Hvem?
Smil.
Vi?
Det er ham der, vi mødte i Thailand.
Smi. Hvem er det?
Ham der, han synes, var du ikke med der?